คลื่น คลื่น ผลกระทบ ผลกระทบ ผลกระทบของคลื่นของเรือดวงจันทร์ น้ำขึ้นน้ำลง เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะล้มแล้ว ให้เวลาอีก 1 ปี 1 ปีล้มแน่ <laughs> โอ้ ทะเลยามค่ำ <laughs> ทะเลยามค่ำนะ ทะเลยามค่ำหรือเปล่า
ไม่ใช่ทะเล อันนี้คลองแสนแสบค่ะ
ยามดึก
ยามเย็น
เย็น
ยามเย็น
เรามาก็เดินเล่น
เดินเล่น
เดินเล่นเลย
เรามาก็เดิน
เล่นใบไผ่
ยามเย็น
สวยงาม
เห็นไหมข้างทาง
โอ้ แสงกำลังดี แสงสวย
งามมากเลย เฟื่องฟ้ามันกำลังออกดอกนะ ตรงนี้เขาทำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ
ต้นตะขบเกิดขึ้นเองสวย รุ่นเดียวกัน
ตะขบ
กินผลได้ นก
กินได้เป็นยา
นกเป็นคนปลูก นกพาไปพามา โตตรงนี้ไปโตน ไปตายตรงโน้น ตายตรงโน้นเกิดตรงนี้ อ่ะ เกิดอีกแล้วเนี่ย
เกิดดอกไม้